ไอ้น้องไม่เอาก็ได้ไอติมมาเอาไอ้ไปเอาไอ้ที่เวฟมา เวฟเสร็จยัง ไปเอามา คนขายไม่มี สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่หมอชิตเช่นเคยนะคะ
เดี๋ยวเอาชาไข่
นานๆพี่อ้อจะมาไลฟ์ใน YouTube เนาะ
ไม่เอาแล้วเหรอ
เดี๋ยวไปซื้อร้านนู้นร้านนู้นก็ได้ ร้านนี้มันไม่มีคนขายไง นะคะ ก็วันนี้เราก็ได้ขอบคุณพี่เกษมเนาะ วันนี้คนเยอะมากเลย สวัสดีนะคะ ใครอยู่ที่หมอชิตก็ทักทายกันได้นะคะ ผู้โดยสารเยอะมากเลยนะคะรถเริ่มเต็มแล้วนะคะ รถเต็มเกือบทุกเที่ยวแล้ว นะ เดี๋ยว เข้าใจเปล่า ได้รถพรุ่งนี้เช้า ให้มันไปพรุ่งนี้เช้าแล้วให้ตังค์ไปอีก160ให้ไว้กิน
เสียงมันเป็นอย่างนี้อีกแล้วตลอดเลยว่ะ
แอบถ่ายรูปแต่ไม่ได้ถ่ายติดอันนั้นหรอก
บอกว่าพี่มันรถนะ
สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้อยู่ที่นี่เลย อันนี้ ตั๋วบขส.ของเรานะคะ จะเน้นตรงสีชมพูนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นสายเหนือเนาะ พี่ยังไม่ได้ขึ้นไปสายอีสานเลย ไป ตรงนี้ก็คือประชาสัมพันธ์นะคะ วันนี้ผู้โดยสารเยอะมากเลย สำหรับเพื่อนๆที่จะแลกตั๋วตรงจุดเมื่อกี้ได้นะคะ ที่จองตั๋วนู่นไงลูก ไปเอาอ่ะเอาตังไป เอาเป็นอะไรอ่ะ
ชาไข่มุก
โอ้ย ชาไข่มุกหนูต้องไปซื้อนู่นโนบิชานู่น ไปเอาที่โนบิชาไหมโนบิชาถูกกว่า นี่ก็เป็น จุดแลกตั๋วหรือจุดจำหน่ายตั๋วของบขส.นะคะ วิ่งเข้าทางไหนในหมอชิตวิ่งด้านหน้าค่ะรถเมล์ขสมกนะคะ วิ่งด้านหน้าจะพี่อ้อเนี่ยพี่อ้อไปแอบดูตรงนี้ก็ได้อ่ะ เราต้องไปดูรออยู่ที่หน้าเสาธงนะคะ ใครจะนั่งรถเมล์อ่ะรออยู่ที่หน้าเสาธงนะคะนั่นไงเห็นรถเมล์ไหม น้องเนยไปสั่งน้องเนยไปสั่ง น้องเนยไปสั่ง ไปเดี๋ยวยายไปเราไปที่ร้านโนบิชานะคะ โนบิชาก็จะแค่19 บาทนะถ้าเราซื้ออีตรง นู้นมัน40 บาทเลยเนาะ นี่ก็เป็นขอโทษนะคะ ร้านค้าสหกรณ์นะคะ เอาชาไข่มุก เอารสอะไร ไข่มุกหมดน้องเนยเป็นเอาเป็นอะไรอ่ะ
เหลือตอนนี้เหลือเป็นเยลลี่
เอาเป็นเยลลี่ไหม ไหน ก็เยลลี่ไอ้สีที่มันเป็นเหมือนของเราอ่ะที่แดงๆโอ้ยเดี๋ยวของเขาก็หล่น นี่ไง เอาป่ะ เยลลี่ fruit salad อ่ะ เอาอ่ะ
เป็น20
เท่าไหร่
20
อ่ะ เดี๋ยวพี่อ้อพาไปดู
ไม่ได้ไปท่าน้ำดีกว่า
ไม่แน่ใจว่าสงกรานต์ตู้ขายตั๋วจะเสร็จหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นโต๊ะขายตั๋วชั่วคราวกันอยู่เนาะ มาหลบหลบหลบพี่เขาเตะตูดแล้วน่ะ นั่งเหยียบเลยเหยียบคอหัก เดี๋ยวเราจะพาไปดูขสมกนะแต่พี่ก็เคยโหลดแล้วนะคะไอ้รถเมล์ขสมกอ่ะ เราเดินออกตรงประตูเซเว่นแล้วก็เดินออกประตู3เดินออกประตู3ก็ เดินด้านหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะหลานสาวงอแงจะซื้อชาไข่มุก คุณยายขนุนอร่อยไหม ยังไม่ได้เอาไอ้อีกครึ่งลูกยังไม่ได้ตัดเลยน่ะ
ทุบเซเว่น
อ้าวน้องอยากได้ไหมนะว่าไม่เอาหรอกไม่ใช่อาชีพในฝัน
ถูกต้อง ตัว
นี่ก็วุ่นวายอยู่นะคะ จุดขายตั๋ว วันนี้คนเยอะ คนเยอะมากเลย น่าจะคนหนีจาก ในเมืองกรุงกลับบ้านกันหรือเปล่า หนีจากคอนโด อุ้ยคนสวยหันมาไลฟ์สดพอดีเลยอะ ได้ยัง ของน้องเนยได้ยังคะ อ้าวเขาหยิบผิดไปเหรอ อย่า วันนี้ก็ ถนนกำแพงเพชรเขาปิดรถวิ่งเข้าหมอชิตทางไหน วิ่งทางสถานีกลางบางซื่อนะคะ ถ้ามาจากในเมืองอ่ะ เข้ามาทางสถานีกลางบางซื่อเลยค่ะ หรือไม่ลงจากทางด่วนก็ลงทางฝั่ง ของใคร ถ้าลงจากทางด่วนนะคะ ลงตรง อะไรเขาเรียก ตรงนั้นอะไรกำแพงเพชร6ลงกำแพงเพชร6แล้ววิ่งเข้าสถานีกลางไม่เอาแล้วลูก อ่ะ ไปรอด วุ่นวายตอนเย็นก็วุ่นวาย หรือไม่หนูก็ถ้ามายังไงก็โทรมาถามพี่อ้อได้นะคะ เข้าทางสถานีกลางบางซื่อแล้ววิ่ง ไฟแดงตรงมาเรื่อยๆ เราวิ่งไฟแดงตรงมาเรื่อยๆนะคะ โห เดี๋ยวพี่จะพาไปดู อ้าว เจอแว่นแล้ว สวัสดีครับ เจ้านายไปแล้ว นี่แต่เราจะเห็นเสาธงว่าเราไปยังวะ
แป๊บเดียว
รู้เลยแหละนายไปแล้ว อ้าว นะคะ ห้องขายตั๋วน่าจะเสร็จแล้ว ห้องขายตั๋วเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่เลย เดี๋ยวพี่อ้อจะมาไลฟ์ดูนะคะว่าติดตามกันนะ อันนี้ก็เป็นขสมกก่อนเนาะ อ้าวเสียงโทรศัพท์ มีลูกค้าหรือเปล่าเนี่ย น้องเนยช่วยยายหาโทรศัพท์สิลูก ใครโทรมาเนอะ อ้าวน้องอ้อมโทรมา นี่นะคะเราเดินออกมาประตู3แล้วก็รถแท็กซี่ รถเมล์ขสมกมานั่งรอได้ทุกสายตรงนี้นะนอกจากรถร่วมขสมกนะคะเส้นทางที่ไม่มีในป้ายนะพวกเดี๋ยวนี้77ก็เป็น ฮัลโหล ใครเป็น ส่งไปแล้วส่งกลับอุตรดิตถ์ไปแล้ว มันบอกว่ามาหาพ่อแล้วก็พ่อไม่สนใจจะมาขอตังค์พ่อไป อันนี้เราก็เห็นแล้วเนาะขสมกนะคะ แป๊บหนึ่งน้องอ้อมเดี๋ยว เจ๊ไลฟ์สดของ YouTube อยู่เข้ามาพอดีไง อันนี้ก็ ตู้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่อ้อจะมาไลฟ์ให้ทุกคนดูนะคะว่ามาทำคลิปให้ทุกคนดูนะ ว่า ของบริษัทอะไรอยู่ตรงช่องไหนนะคะ นี่ ตู้ขายตั๋วภาคเหนือนะ จะเสร็จกันแล้ว นะคะ แล้วเราก็จะมาดูเนาะ ว่า ของบริษัทอะไรอยู่ช่องไหนกัน นะคะนี่นะคะ นี่เราก็ จะหลงกันอีกหนึ่งรอบ
แต่เขาก็ไปชั้นสามต่อเนี่ย
ขอบ พี่พลพลหรือพลพล มีคนให้ตังค์หนูยัง ให้แล้ว ใครให้วะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมโอเค ข้าวถูกแล้วเนาะ ข้าวหมอชิตถูกกันแล้วนะคะ ลิฟต์นะคะลิฟต์ที่จะขึ้นชั้น3อยู่ทางซ้ายมือ กับขวามือนะคะอยู่ทางซ้ายมือกับขวามือนะทั้งบันไดทั้งลิฟต์นะคะ แล้วก็ แล้วแต่ตั๋วของบขส.สามารถแลกได้ทั้งชั้น1และชั้น3นะคะ อ้าวตรงนี้ก็จะ เฉพาะที่ ผู้มีตั๋วโดยสารนะคะ ถึงจะเข้าได้นะ ถ้าไม่มีตั๋วโดยสารก็เข้าไม่ได้นะคะ
แล้วมีเงินหรือเปล่ามีแบงค์
ขอโทษนะคะไม่มีบัตรนะคะ เมื่อคืนไม่มีใครโทรหาพี่เลยอะ เรามีตั๋วแล้วเราก็เดินมา วันนี้เราก็มาไลฟ์ให้ทุกคนดูนะคะ ถ้าเป็นรถบขสจะจอดอยู่ที่ชานอาคารนะ นี่เลยนะคะรถบขสจอดอยู่ที่ชานอาคารทั้งนั้นเลยนะ ก็ใครเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่อ้อด้วยนะคะ ลืมนะคะมาเป็นเพื่อนกันค่ะเพื่อนคุณอยู่หมอชิตนะคะขอบคุณค่ะ
จอดช่องที่
พี่อ้อลงไลฟ์แล้วนะ
ใต้นะครับ
น้องยืนอยู่นี่แป๊บนึงเดี๋ยวยาย กดปิดไลฟ์ก่อน